สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้า ทักทายสบายดีกันทุกคน ก็ขอให้มีความสุข เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเลยจ้า วันนี้ก็ทำงานก่อนพี่น้อง มีกล้าอยู่สามมัด แสะถอนไอ้กล้าอยู่สามมัด กี่แซมนาก่อนเด้อ นี่กล้าพี่น้อง กล้าอยู่สามมัด ลมก็เย็นดีดี ลมเย็นสบายพี่น้อง ลมแรงดีอยู่ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง แต่ว่ามันลมมันแรงก็ดีอยู่ ช่วยผ่อนคลายไปได้หลาย บ่ร้อน พี่น้อง บางทีกี่ดำแซมนา หว่านแล้วมันบ่งอกไหมพี่น้อง น้ำมันท่วม นาอยู่เลาะบ้าน น้ำบ้านไหลลง มันก็เลยจะประมาณนี้ ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า เช้าๆ ลมเย็นดีดีพี่น้อง นั่งอัดคลิปก่อน ก่อนกี่ลงนา <laughs> ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่แวะมารับชม ชมคลิปให้จบเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย 2 นาทีจ้า 2 นาที ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ดูกล้าฉันพี่น้อง นี่กล้าฉัน กล้าแก่พี่น้อง เป็นกล้าข้าวเลี่ยดอก เราเสียดาย เราก็เลยถอนมา ฉันก็เลยกินมาดำให้เรา คุณตาถอน มัดกล้า ดำไอ้ตรงนี้แหละพี่น้อง ตรงที่มันว่างๆ หว่านข้าวแล้วมันบ่งอก ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้า ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สดชื่นสมหวังร่ำรวย ทำการสิ่งใดก็ขอสำเร็จสำเร็จทุกประการ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองเด้อพี่น้อง เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านจ้า